คือแบบเขาเรียกยังไง เนื่องจากมีหลายคนถามผมเข้ามามากว่า เฮ้ย เราเปิดไปกี่กล่องแล้ว นี่เลยเว็บนี้ ซึ่งผมจะฝัดเอาไว้ในแชทสด แต่ระหว่างนั้นฟังผมก่อนได้ หรือถ้าเกิดใครดูย้อนหลังใต้ description ผมจะแปะเอาไว้ให้ ทีนี้พอเราเข้ามาหน้านี้แล้วเว้ย สิ่งที่เราต้องเข้ามาต่อไปก็คือตันตรงกลาง your activity ไม่ต้องสนใจพวกนี้เว้ย ฟังผม ฟังผม อย่างแรกผมไม่รู้ว่าของผมบังหรือเปล่า ของผมบังใช่ไหมโอเค อย่างแรกคำถามคือคุณเลเวลอะไร ของผม ผมใส่เป็นตามของผมคือผมเวล500ผมเลื่อนลงมาข้างล่างเลยนะ ผมไม่สนใจอะไรทั้งนั้น bug บวก music pack ตามปกติจะใส่0เพราะว่าทุกคนหลายคนอาจจะไม่ได้ bug แต่ว่ามันจะมีเคสบางเคสที่ bug อันนี้การซื้อแพ็คแยกอะไอตัว loot box อะซื้อไปเท่าไหร่ ของผมไม่เคยซื้อผมใส่0 Battle Pass season 1ทันไหมทันไหมของผมทัน ผมก็ใส่ไป110แต่ผมไม่ได้เติม ผมก็ไม่ต้องติ๊กมัน จากนั้นก็เหมือนกันซีซั่น2ผมทันไหม ผมทัน ผมใส่ไป110ผมเติม แต่อันนี้ให้ข้อสังเกตนิดนึง ให้เพื่อนๆนึกภาพตามนะ ว่าในแต่ละ Battle Pass อ่ะมันจะมีกล่องฟรีให้อยู่ไม่ว่าจะเป็นกล่องม่วงกล่องฟ้ากล่องทอง ตามปกติเหมือนทุกๆซีซั่นแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เพื่อนๆ เปลี่ยนเป็นประเทศเบลเยียม มันจะไม่ได้กล่อง ถูกต้องไหม มันจะได้เป็น crafting metal พอมันได้เป็น crafting metal หมายความว่าเราไม่ได้เปิดกล่อง พอเราไม่ได้เปิดกล่องนั่นหมายความว่าเราก็ไม่ต้องไปติ๊กมัน เพราะว่าไอการคำนวณ heirloom 500 กล่องเนี่ย คือมันนับทุกกล่องที่เราเปิดไปเว้ย อย่างสมมติของผม ผมเปลี่ยนเป็น crafting metal ผมก็ไม่ติ๊ก ผมก็ไม่ติ๊กมัน ประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้เปลี่ยนก็ติ๊กมันไป ซีซั่น3ผมเวล110ผมก็เปลี่ยนเป็น crafting metal ทั้งหมดเหมือนกัน ผมเนี่ย3 4 5 6 ผมเปลี่ยนทุกซีซั่นอยู่แล้ว ผมก็ใส่แค่เวล110 110 แล้วก็110แต่นี่มาดูนี้ พอเริ่มซีซั่น5มันจะมีคำว่า treasure pack ขึ้นมาคำว่า treasure pack ก็คือไอ้กล่องส้มๆ แดงๆ ที่เราเปิด supply bin ออกมาปุ๊บ มันจะเด้งออกมา ปิ๊ง treasure packs motherfucker นั่นแหละ ใครเล่นบ่อยๆ แล้วเก็บจนครบ ถ้าจำได้ว่าตัวเองเวลไหนก็ใส่เต็มไป ซึ่งมันจะมีบอกอยู่ด้านล่างว่าเราเล่นไปถึงเวลอะไร ผมชัวร์ว่าผมเก็บครบทุกๆ quest ที่มันบอกมาซีซั่น6ผมเติม Battle Pass แต่ผมไม่ได้รับเป็นกล่อง ผมรับเป็น crafting metal quest ซีซั่น6มี 43 treasure pack ผมก็ใส่ไปซีซั่น7มี 57 ผมก็ใส่ไป อันนี้มันบอกอยู่ด้านล่างนะ แล้วก็ซีซั่น7ของ Battle Pass ก็เป็น110 เหมือนกันหมดทุกอย่างปุ๊บ ทีนี้มาถึง 3 อันบนนี้ ผมตีไปว่าผมครบหมดทุกอย่างแล้วกัน เพราะว่าผมเชื่อว่ายังไงผมก็ทันอยู่แล้วแหละ 60 กล่องก็คือ 2 เดือน แล้วก็ Battle Pass เป็น110 ผมก็ใกล้จะ 110 แล้ว และอันนี้ Anniversary ครบรอบ 2 ปี มัน max สุดอยู่ที่ 10 กล่อง ฟังผมดีๆนะ อันนี้ถ้าเกิดใครเล่นทันในช่วงนั้น อีเวนต์นั้นน่ะ ที่มันเป็น quest อ่ะ มันแจกกล่อง loot box ธรรมดา 10 กล่อง ใช่ แล้วถ้าเกิดใครเล่นจนครบ ก็ใส่ไปได้เลย 10 กล่องโดยที่ไม่ต้องคิดมาก ปุ๊บผมครบแล้วปุ๊บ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 ลิงก์ Twitch Prime ไหมผมไม่ได้ลิงก์ จากนั้นผมใส่เสร็จหมดแล้วเรียบร้อย ผมเข้าไปดูที่ process ปรากฏว่าตอนนี้ผมได้อยู่ที่ 294 แพ็คก็คือมาคำนวณ อันนี้ก็คือเขาเรียกอะไรอะรายละเอียดยิบย่อย ID ผมเวล500 ผมได้ 198 กล่อง ซีซั่น1ผมได้ 5 กล่อง ซีซั่น2 5 กล่อง ซีซั่น3 5 กล่อง ซีซั่น4 5 กล่อง ซีซั่น5 7 กล่อง Treasure Pack ของซีซั่น5ได้ 9 กล่อง ซีซั่น6ผม 7 กล่อง อะไรทำนองนี้ไล่มาปุ๊บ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 ตามนี้รวมแล้วคือ 294 กล่องก็คือ 59% 500 กล่องคือการันตี heirloom ประมาณนี้ อันนี้คือการคำนวณให้ดู ซึ่งไปเอาลิงก์ได้ที่ description ผมหรือไม่ก็แชทสดตรงนี้ผมปัดให้แล้ว โอเคไหม ประมาณนี้ อันนี้สำหรับใครที่ถามประมาณนี้